ชายอาวุโสสองคนนี้ คือ คนหนึ่งชื่อจรัญ ดิษฐาภิชัยครับ อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวชื่อเรียกยากหน่อย ชื่อฟาเบน โรเซล ฟาเบนโรเซล คุณจรัญเนี่ยเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนชุดแรกตามรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ แล้วก็ลี้ภัยอยู่ที่ ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศส โดย ต่อต้านเผด็จการเต็มที่หลังจากคุณประยุทธ์ยึดอำนาจแกก็ออกเลย อีกคนหนึ่งนายฟาเบียนคนนี้เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสครับ ในบรรดาผู้ลี้ภัยนักต่อสู้ประชาธิปไตยทั้งหมดในประเทศไทยวันนี้ คุณจรัญ ดิษฐาภิชัยถือว่าเป็นคนที่ประกาศตัวชัดเจนว่าแกเป็นชาวพรรคคอมมิวนิสต์ครับ คนอื่นก็ไม่มีใครประกาศแต่ว่าคุณจรัญนี่ภาคภูมิใจประกาศ ดังนั้น วันนี้ภาพที่เห็นอยู่นี้ คือการ ไปร่วมงาน นะครับไปร่วมงานที่เรียกว่า ลูมานิเต้ จริงๆมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็คือ ภาษาอังกฤษก็คือ humanity คือวันมนุษยชาติ ผมเอาเรื่องนี้มาให้ท่านดู นะครับตามภาพที่ท่านเห็น ที่เราเซิร์ชภาพที่ท่านเห็นเนี่ยบรรยากาศที่ฝรั่งเศส เป็นการจัดงานของ หนังสือพิมพ์พรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะมีหนังสือพิมพ์ประจำพรรคของเขานะ เขาจัดงานชุมนุมชาวพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วโลกเช่นนี้เนี่ย มาเกือบ100 ปีแล้ว คือจัดกันมาตั้งแต่ปี1930 นะครับ1930 ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนความนิดหนึ่งปี 1917 พรรคคอมมิวนิสต์ได้เกิดขึ้นและประสบชัยชนะ ในการปฏิวัติขึ้นครั้งแรกในโลก โดยใช้แนวความคิดลัทธิมาร์กเลนิน นั่นก็คือการปฏิวัติใน รัสเซียที่เราเรียกว่าปฏิวัติบอลเชวิก พรรคบอลเชวิก ประวัติมันก็ จริงๆทำไมพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียเขาไม่เรียกชื่อว่าพรรคคอมมิวนิสต์นะเขาเรียกพรรคบอลเชวิก รายละเอียดผมมาเล่าให้ท่านฟังทีหลังกันเลย บางคนก็รู้แล้วเนี่ยนะเอาแค่นี้ก่อน เมื่อปฏิวัติ ตั้งแต่ได้1917ชนะ ยึดอำนาจ ปฏิวัติอำนาจแล้วยึดอำนาจล้มราชวงศ์ โรมานอฟ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองก็ถูกทำลายหมด แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์ก็คุมรัสเซีย แล้วหลังจากนั้นแนวคิดเรื่องการสร้างพรรคคอมมิวนิสต์ที่เป็นเขาเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์สากลก็เกิดขึ้น โดยมองว่า ชาวพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งหลายทุกประเทศเป็นพี่น้องกันหมด โดยเน้นความสำคัญอยู่ที่สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ส่วนใหญ่เป็นกรรมกรและชาวนา แล้วก็มีการจัดงาน พรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสเป็นแกนในการจัดรวมเนี่ย โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์จากเวียดนามพรรคคอมมิวนิสต์คิวบาพรรคอีกคอมมิวนิสต์อีกหลายประเทศในโลกมาร่วมงานอย่างเงี้ย เป็น เกือบ100 ปีแล้ว ติดต่อกันนะทำทุกปีทำทุกปีเนี่ยในเดือนอย่างเงี้ยเดือน กันยาเนี่ย อาจารย์จรัญก็ไปที่นั่นแล้วก็ถ่ายทอดข้อมูลมาว่าการจัดงานนี้เกือบ100 ปีแล้วหยุดเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ผมนำมาคุยกับท่านตรงนี้ไม่ได้ว่ามาชื่นชมกับระบบพรรคคอมมิวนิสต์ แต่กำลังจะบอกให้เห็นว่าการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ความเชื่อของมนุษย์เราเนี่ย มันไม่ใช่ว่า ตอนนี้แพ้เลือกตั้งเปลี่ยนพรรคแล้วไม่เอาแล้วไม่ใช่ครับชาวพรรคคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น และพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยถือว่าเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์แบบหนึ่งเลยนะ ซึ่งต่างจากพรรคอื่น พรรครีพับลิกันพรรคเดโมแครตนี่อุดมการณ์ก็ไม่ได้วางแนวเหมือนพรรคคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์นี่มีอุดมการณ์เรื่องความเท่าเทียม ความเสมอภาค และ การกดขี่แรงงานจะต้องไม่มี ต้องให้ความเป็นธรรมกับกรรมกรผู้ใช้แรงงาน เขามีหลักการเยอะแยะเนาะ แต่ ผมนำมาเสนอให้ท่านเห็นอย่างหนึ่งว่าการต่อสู้ เพื่ออุดมการณ์เนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์เป็นอุดมการณ์หนึ่ง เขาต่อสู้อย่างยาวนาน แล้วเขาไม่ใช่เลิกง่ายๆดังนั้นพรรคที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ย เป็นพรรคที่ไม่ได้วางนโยบายหรือมีอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง เหมือนพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วว่าจริงๆในประเทศไทยก็มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แม้ว่าวันนี้จะ สูญสลายไปแล้วแต่เขาก็รวมตัวกันมาใหม่ และมีข่าวสารผมก็จะเอามาออกให้ท่านทราบเป็นระยะระยะ เพื่อเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปนั่นก็คือ วันนี้ในประเทศไทยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแยกเป็นสองปีก ปีกหนึ่ง ได้ขายตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศพรรคคอมมิวนิสต์ธงเหลือง เขาพูดกันอย่างเหน็บแนมว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์รออรักษาพระองค์คือไปอยู่กับเจ้า ทั้งที่ ไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์ที่ไหนเขาสนับสนุนเจ้าเพราะเจ้ากับ ระบบพรรคคอมมิวนิสต์คนละเรื่องกันครับ เจ้าไม่มีความเท่าเทียมกับประชาชนเขาเป็นเทพเจ้านี่เขาเป็นเทพอีกชนชั้นหนึ่ง มีสองมือมี10 นิ้วเหมือนกันมีสองขาเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันกินขี้ปี้นอนเหมือนกันแต่เขาถือว่าเขาเป็นชนชั้นสูง เวลาจะพูดกับเจ้ายังต้องใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งอันนี้พรรคคอมมิวนิสต์เขาไม่เอาด้วยอยู่แล้วไม่ว่าที่ไหน แต่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยปีกนี้เอาด้วยครับ อีกปีกหนึ่งเขาเรียกปีกธงแดง พรรคคอมมิวนิสต์อันนี้เขาไม่ได้ชื่อพรรคคอมมิวนิสต์แล้วเขาตั้งชื่ออื่น เขาก็เคลื่อนไหว อ้าวแล้วทำไมคุณสุนัยไม่บอกชื่ออะไร พอรู้ครับแต่ไม่อยากบอกเพราะว่าโดยวินัยเขาต้องการแก้ ปราบคณะราษฎร มีการจัดกำลังและสู้กันอย่างเต็มที่ ทำไมรู้ด้วยว่าสู้อย่างเต็มที่เขาสู้มากันตั้งแต่ 60-70 ปีแล้วครับเป็นพรรคการเมืองในประเทศไทยเพียงพรรคเดียวที่ไม่จดทะเบียน ระบบพรรคการเมืองแต่เขาจัดตั้งเป็นระบบพรรคการเมืองด้วยอุดมการณ์นี่เขายังผูกพันกันอยู่ แล้วเขายังจัดขบวนอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้น ระบบรัฐอำนาจรัฐฟาสซิสต์วันนี้มันก็รู้ว่า พรรคที่ต้องสู้กันจริงๆเนี่ย นะครับเป็นใครนะครับ เป็นใครมีข่าวด่วนไม่เป็นไรครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงเอาเรื่องของอาจารย์จรัญเนี่ย มาให้ท่านดู นะครับว่า อาจารย์จรัญเขาไปร่วมงาน ผมเลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟังว่าการต่อสู้ทางอุดมการณ์วันนี้ ในฝรั่งเศสพรรคคอมมิวนิสต์ยังอยู่ครับ เคยรุ่งเรือง พรรคคอมมิวนิสต์ในทั่วโลกนี่เคยรุ่งเรืองนะครับในช่วงสงครามโลกที่หนึ่ง จากการยึดอำนาจ ที่รัสเซียยึดอำนาจในจีนในคิวบาปฏิวัติหลายที่ครับ แต่ต่อมาหลังสงครามเย็นนี่พังทลาย ระบบพรรคคอมมิวนิสต์ในรัสเซียพังแต่ถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่ครับ ยังอยู่แต่เลือกตั้งไม่ชนะเพราะมันเปลี่ยน ความคิดของประชาชนเปลี่ยน แต่เขายังอยู่ฮะ ผมเดินทางไปดูงานใน รัสเซียยังมีโอกาสเจอกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ บังเอิญเข้ามาเป็นทำงาน มาเป็นคนแปลและพูดภาษาไทยได้บังเอิญสายนี้เขาพูดภาษาไทยได้เป็นคนทำงาน วิทยุเสียงมอสโกเมื่อก่อนนี้ ก็เลยทำให้เรารู้อ๋อยังอยู่ วันนี้ในฝรั่งเศสแม้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ดูเหมือนว่าแตกสลายไปหมดแล้วในยุโรปตะวันออกแต่พรรคคอมมิวนิสต์ยังรวมตัวอยู่ด้วยอุดมการณ์ และมีการเลือกตั้งโดยเฉพาะนายฟาเบียนคนนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ เป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วย ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ที่ยืนคู่กับคุณจรัญเนี่ย ท่านดูภาพนะฮะผมให้ท่านดูภาพหน่อย ภาพแรกนี่คือบริเวณงานที่คุณจรัญไป นะครับ แล้วก็ ไปถ่ายอยู่ในเต็นท์ต่างๆ คนที่อยู่กับคุณจรัญเนี่ยครับ เนี่ยคนเนี้ย ในฟาเบียนเนี่ยเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ ก็คุณจรัญก็คงจะปลาบปลื้มใจนะคนอุดมการณ์เดียวกัน แล้วท่านจะเห็นนะครับว่า ในแต่ละเต็นท์เนี่ยบรรยากาศรอบๆเนี่ย อันนี้เป็นเต็นท์ของ นานดัน คือ หนังสือพิมพ์นานดันของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามครับก็ถ่ายเท่าที่ได้ คือท่านก็ไม่รู้จะไปทำข่าวอะไรก็ ท่านก็ถ่ายไปที่ระลึกแล้วส่งมาให้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนี่นานดันจะเห็นว่า มีธงเวียดนามนะครับ แล้วก็ยังมีที่อื่นอีกนะครับ อันนี้ร้าน เป็นเต็นท์ของพรรคคอมมิวนิสต์สเปนครับ อันในสเปนก็ยังมีครับ ในยุโรปนี่ มีพรรคคอมมิวนิสต์เกือบทุกประเทศครับ ก็ยังรักษาอุดมการณ์ยังรักษาการเคลื่อนไหว มีการแลกเปลี่ยนกันโดยมาจัดงานที่ฝรั่งเศสทุกปี อันนี้เป็น ของสเปนนะครับ ต่อไปของ พรรคคอมมิวนิสต์ในปาเลสไตน์ ในตะวันออกกลาง ก็มีครับ แล้วนี่เขาเปิดอภิปรายกันนะครับ ในรูปนี้เป็นการอภิปรายในเต็นท์ของ กิจกรรมของ ปาเลสไตน์ เห็นไหมฮะ ผมให้ดูเลย ในบรรยากาศในงานก็มีดนตรีเล่นนะครับนี่ก็รื่นเริงกันก็เป็นธรรมดา ก็มีการรื่นเริงกันนี่เป็นงาน แล้วอีกภาพหนึ่งเป็นร้านขายหนังสือครับ ร้านขายหนังสือเป็นหนังสือฝ่ายซ้ายทั้งนั้น เป็นหนังสือแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์แนวคิดสังคมนิยมอะไรเนี่ยทั้งนั้นแหละครับเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่คุณ จรัญนำมาเสนอ นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นการนำเสนอ ผมเลยนำมาเสนอให้เห็นว่าเรื่องอุดมการณ์การต่อสู้ทางอุดมการณ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าแพ้แล้วเลิกแพ้แล้วหมดกำลังใจ เรามีอุดมการณ์ประชาธิปไตย เมื่อประยุทธ์มันยึดอำนาจตั้งแต่19 กันยายน 49 แล้วก็ก่อจลาจล เลือกตั้งประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยชนะมันก็ยุบพรรคไทยรักไทย แล้วก็ต่อมาก็ทำรัฐประหารอีก รัฐประหารทั้งทักษิณทั้งทหารทั้งน้องสาวเขาเลือกตั้งชนะไม่ได้ สมาชิกพรรคไทยรักไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคน ก็แค่เป็นสมาชิกแต่อุดมการณ์ประชาธิปไตยมันไม่ได้ฝังลึก ก็ย้ายพรรค วันนี้ไม่ว่าสันติพร้อมพรรค สุริยะ เคยอยู่พรรคไทยรักไทยทั้งนั้นพวกนี้เป็นพวกหากินกับการเมือง เป็นผู้หาประโยชน์จากการเมือง ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่มาชื่นชมตัวเองว่าผมไม่หาประโยชน์ผมเป็นนักอุดมการณ์ไม่ใช่ครับแต่ผมเห็นว่าเมื่อผมยึดหลักแนวทางประชาธิปไตยนี้เราก็สู้กับเผด็จการเต็มที่ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้แค่มันยึดอำนาจแล้วเราไม่ได้เป็นผู้แทนไม่ใช่แต่มันกำลังทำลายประเทศชาติแล้วเราเห็นชัด มันสังหารประชาชนมากี่รอบแล้วอะ แล้วไม่ดำเนินคดีเนี่ย แล้ววันนี้มันยังยึดอำนาจ สร้างรัฐธรรมนูญแล้วจะอยู่กันอีก20 ปีเพราะมันต้องการให้อายุความการสังหารคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์ ให้หมดอายุความไป อย่างนี้ถ้าเรายึดไม่ต้องยึดไม่ต้องมีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ไม่ต้องมีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเราเอาอุดมการณ์แห่งความถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยมันก็ยอมกันไม่ได้แล้วพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ <coughs> ผมเรียนให้ท่านทราบ ว่าการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์นั้น มันไม่ใช่แค่พอพรรคแพ้ก็ย้ายพรรคไม่ใช่ครับ การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์นั้นไม่ใช่เดี่ยวเดียวใครที่หมดกำลังใจใครที่ท้อแท้ก็ดูแนวทางว่าการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ในโลกนี้เนี่ยไม่รู้ ตายล้มหายตายจากไปเท่าไหร่แล้วนะกี่ generation แล้วไม่รู้แต่เขายังยืนหยัดอยู่ และเมื่อเขาเชื่อว่ามันเป็นอุดมการณ์ที่ถูกต้อง ในความเชื่อของเขาเขาก็เดินต่อไป